มาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อนะคะสำหรับอิทธิพลดังระดับโลกของน้องลิซ่าไม่เคยทำให้แฟนผิดหวัง ไปที่ไหนสะเทือนที่นั่นนะคะสมกับฉายานี้หนักมากเลยละค่ะก็มีแฟนๆชาวปารีสฝรั่งเศสนะคะต่างก็ไปรอพบรอเจอน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าตั้งแต่อยู่โรงแรมนะคะมาจนถึงเข้าร่วมงานกรี๊ดดังหนักมากเหล่าช่างภาพพี่ๆนักข่าวนะคะต่างก็เรียกลิซ่าลิซ่าวิ่งตามไปถ่ายรูปภาพวิดีโอมาได้ค่ะ แล้วก็น้องลิซ่ายังได้มาลงรูปนะคะยังได้เผยความรู้สึกแสดงความยินดีกับนิโคลัสนะคะผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์คอลเลกชันสตรีของแบรนด์หลุยส์วิกตองนะคะก็บอกว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันใหม่ที่น่าทึ่งมากชอบทุกอย่างเกี่ยวกับรันเวย์นี้ก็แน่นอนว่าน้องลิซ่าได้นั่งแถวหน้านะคะขณะรับชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์หลุยส์วิกตองค่ะปิดท้ายเรือธงใหญ่ปารีสแฟชั่นวีคซึ่งงานนี้มีจัดขึ้นตั้งแต่ 23 กันยายนถึง 1 ตุลาคมนะคะก็ขณะที่รับชมแฟชั่นโชว์นะคะก็จะมีน้องลิซ่าแอนนาเดออามัสเซนดายาและแคทเบรนเชตนั่นเองล่ะค่ะก็มีรูปภาพสวยๆได้ปล่อยออกมาถึง 12 รูปภาพนะคะสำหรับคอลเลกชัน Spring Summer 2025 ไม้แขวนที่ดีใส่ชุดอะไรก็สวยแนวแฟชั่นสุดเท่เก๋มีเอกลักษณ์ดูมีพลัง power สุดๆเลยล่ะค่ะลิซ่าตัวแม่ตัวมัมกินพื้นที่สื่อนะคะมียอดรีทวิตแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องมากกว่า 1 ล้านรีทวิตนะคะกันหลายแฮชแท็กทั้งฮอตร้อนแรงบนโซเชียลมีเดียรวมถึงบรรยากาศงานจริงนะคะแฟนๆต่างก็กรี๊ดดังนักข่าวฝรั่งเศสต่างก็วิ่งไล่ตามเข้าไปถ่ายรูปนะคะกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวสื่อต่างก็ตีข่าวกันทั่วโลกมียอด engage ที่ฉ่ำหนักมากเลยละค่ะแฟนๆต่างก็ชื่นชมอวยชมนะคะต่างก็บอกว่าลิซ่าพรีเซนต์หลุยส์วิกตองออกมาได้ดีมากเรื่องพรีเซนต์สินค้าแฟชั่นชุดต้องยกให้ลิซ่าที่หนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือนึกภาพไม่ออกเลยว่าลิซ่าจะใส่หลุยส์วิกตองออกมาได้เป็นแบบลิซ่า
ไหน
so hot มากจริงๆหุ่นเลิศมากจะบ้าตายหุ่นดีขนาดนี้ใจละลายเลยค่ะลิซ่ายอมแพ้แล้วลิซ่ายกระดับแฟชั่นฤดูใบไม้ร่วงอันร้อนแรงในฐานะ House Ambassador ของแบรนด์หลุยส์วิกตองเป็นแฟชั่นที่โคตรคูลลิซ่าใส่หลุยส์วิกตองแล้วเจ๋งมากเอาอยู่ทุกลุคลิซ่าตัวแม่ตัวมัมแสงสีรูปภาพสวยที่สุดสมกับฉายาเจ้าแม่แห่งความปั่นป่วนสั่นสะเทือนสวยหรูหรามากเลยลิซ่าไม่เคยทำให้ผิดหวังเตรียมตัวรับแรงกระแทกหลุยส์วิกตองกับลิซ่าโคตรจะสวยลิซ่าสวยแบบดาราฮอลลีวูด รับบทนางเอกสักทีเถอะ สวยมากเลยลิซ่า เฟรมดังระดับโลก ตัวแม่ตัวท็อปทั้งนั้น หลุยส์วิกตองเลือกลิซ่าถูกต้องที่สุด ปัจจุบันนี้ลิซ่ามีหุ่นที่ดีมากๆ ฉันภูมิใจในตัวเธอ และลิซ่าสมกับเป็นซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลก มีแบรนด์ต้องการตัวมากกว่า 100 แบรนด์ทั่วโลกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าทีมแม่ๆคนไหนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวกันได้เลยนะคะ